แค่นี้
สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินข้าวมื้อนี้
มา บ้าโอโต้
อ้ายกับน้องหายกันล่ะ พาอ้ายไปหิวข้าว พาน้องเพิ่นบ่อยากกินข้าว มาลูกมา โตกินข้าวลูกมาโตโต คัดค้างไว้อยู่ในห้องละใครแน่ มันออกไปเวียกมัน
ลุงมันก็เมาก็ มันมันก็เมาก็ได้นะ บ่ไปเถอะก็ยังมันจะเบิ่งโทรศัพท์นะ มันก็บ่ไปก็ยังมีก็ยังถึกใจมา
อืม อืม
เดี๋ยวบ่บ่ถึกใจมัน หือ ถึกใจ ถึกใจมันนี้ก็ บ่แม่นแนวมันหนัก
มันเห็น แจ่วหมกเล่นพี่น้อง เฮ็ดละ เมื่อคืน
ไปใช้น้ำบ้าป่ะ ปะคมอ่ะ ปะคอ ไปประตู
อ่า อ่าเขาเขาล้น มันแล่นออกทางมาจาก อืม ลิ้นอยู่ข้างบ้านพี่น้องเอ้ย มาเลย โตดื้อ
ยังไม่ออกข้าง
กินข้าวกินหยังแล้วสิพาลูกออกไปอันนั้น พาน้องบอลไปเบิ่งโซซีพี่น้องเลย พาเด็กๆไปกินขนม
เดี๋ยวชื่อแบงค์ชื่อแล้วทุกคนอ่ะ ตอนยังเบิดเจ็บเปลี่ยนแม่ง ตัวมันเจ็บไหม ไปเขาเอาประตูไว้
แม่อยากเมียนอยู่ในนี่
นี่แม่
เมื่อไปค้นถ่านมาเมียนเอาถ่านน้ำไม่เท่ามอน เอาไว้ซื้อไว้หน้าพ้นพี่น้อง
หน้าพ้นหมดเก็บพื้นนั่นไหมเนาะ
คนหน้าพ้นแล้ว ถ่านมันแพงพี่น้องเลย
น้ำพื้นกระเปียกน้ำอย่างนั้นไหมเนาะ จานมืดก็ ติดต่อไป ตอบแบบ แป้งห้องเนาะ
โอโต้อืม โตมาลูก
นั่นน้อย
แต่ไปไปลิ้นตากแดดพี่น้องเออแดด
ก็มันยินจากแล้วแต่มันไปทางไหน
ลิ้นอยู่ห่มใครแน่
มันยินจากแล้วแต่แม่
ข้าวก็บ่กิน
มันไปจังหวัดต้องบ่ มันก็รู้ว่า มันยินจาก
มื้อเช้านี่สงสัยเอานมให้มันกินนะมันบ่อยากข้าว
โอ้ดูว่าไปเอานมมันกินเลย มึงแก้วก็นักแก้วมันก็บ่ได้ มันเมื่อคืนมันกินนมมาจากเจ้าไหม
เต้าเดียวเมื่อคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนเลย
อืม สองเต้า ก่อนนอนน่ะเต้าหนึ่ง มาก่อนสิแจ้งอีกเต้าหนึ่ง ลุกมานั่งก็ปกอยู่พี่น้องโอ้ยจะตกใจ
อืม
ลุกมานั่งนั่งกินแต่นอนเนี่ย
ไปไหม
ออโต้
พระเจ้าเลยนะแม่
เรียน บอกเต้ว่า ชงนมให้ลูกแน่ว่ะ ลูกก็ชงนมให้ จับตัวนมได้แล้วก็ล้มนอนต่อ
แล้วมันตื่นนะเอานมเนี่ยมันกินเนี่ยมันนอนต่อมันตื่นนอนบ่เฮิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โน่บ่ไปเด้อแดดเด้อหยุด บ่ไปบ่ไป อืม จะความเลยพี่น้อง บ่ไปเด้อ แล้วพี่น้องมานั่งน้ำแม่แล้ว อืม กินข้าวแล้วก็กินยามันบ่แม่นหยังดอก เบิ่งไปเล่นเบิ่งเหือ
จักเล็ก
อืมทางหลังนี่บาดหมดทางหลังนี่แต่ห้อยบาดคือคล้ายๆแบบ ห้อยเล็บพี่น้องห้อยขูดหมาบ่จักขูด
มากู
อืม
จะมาแล้วนะหมด
บ่ ย้านเล่นกับหมากับหยังหั้นนะ วานนี่เล่นเห็นหมาเล่นกับหมาใหญ่น่ะไห้มาสงสัยแล้วนี่ เป็นรอย
เออมา มาหน่อยระวังนะเขาจะหามีดจะตัดหนังมาตัดตัดเล็บมันนะมันยาวแห้งอะไรอย่างวะ ตัดแต่มันปรุงใหม่เจ้าตัดไอ้พอตัดเนี่ย
อืม
พอไม่มียาไปหรอกพอตัด เขาเจอก็จะตัด เล็บมันยาวเลย
ไก่แม่ดำนี่ก็จักโตลูกมัน
โอ้ ว่างเหลือตัวเดียว เราจะเออ ครบไหม ครบบ่ สี่โต้หนึ่ง สี่โต้หนึ่งเป็นสี่โต้หนึ่งพอ
มันอยากให้สิบลูก กินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็อาบน้ำ เรียบร้อยแล้วก็ สิเอาซองไอ้น้องไปปะไว้พุ่นแหละ บางทีก็สิเอาไปนำพี่น้องอ้นสิไปเวียก มีเวียก ที่ออกไปซื้อขนมซอสี น้องบอลอยากได้ซอสี ดังไฟปิ้งปลาเมี่ยนเนาะ ปิ้งปลาเมี่ยนออโต้กินปลา
ไปไปนี่
หมูกยังย่ออยู่พี่น้อง เอาไปมามามา หมูกยังย่ออยู่พี่น้องเอ้ยออโต้ มันบ่ได้ดีง่าย ยาก็กินทุกมื้อทุกมื้อ ไปหาหมอหมอเมื่อวานเนี่ยไปหาตื่มอีก ขอยาที่ซื้อมานำหมอมันหมดพี่น้อง ก็เลยไปซื้อมาใหม่อีก เพิ่นก็เลยว่ามันยังบ่เซาเพิ่นก็เลยจัดตัวใหม่ให้พี่น้อง โอ้แซ่บลี แซ่บลีขอโทษอันนั้นนะ แนะนำมาให้น้องลูก
เธอที่พันเนี่ยเอาอยู่เนาะ
เออมันจะซื้อให้ดอกลูกเอ้ย
เออแต่ลืม ยืมได้มึงมาได้
แป้งบ่รู้นะยา ยาสีฟันน่ะ เอาลูกอึ๊บ เอาน้ำนี่ อยากไปบีบเองนะบัดนี้ เอออยากไปบีบเองนะพี่น้องเอ้ยโอเคไปละพี่น้อง
นะ
พ้อกันคลิปหน้าเลยพี่น้องน้ำยังนะ
กูเอากิน
เออ พี่ลูกพี่น้ำนี่อันนี้เอาให้น้องลูก โอเคเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องบ๊าย